สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาส่งข่าวของนุศรา ต้อมคำนะคะ ชนะไปอีกแล้วค่ะ โดยที่ week นี้สัปดาห์นี้เธออยู่กับทีมลินแฮนนะคะ ใส่เสื้อสีส้มค่ะวันนี้ แข่งกับเฮนส์นะคะ ซึ่งแข่งกันอย่างสุดมันเหมือนเดิมค่ะ โดยที่เซตแรกลินาแฮนทีมของนุศราก็นำไปก่อน ด้วยสกอร์ สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า ส่วนเซตที่สองเฮนส์แก้เกมกลับมาได้แล้วก็ทุบชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า นะคะ แต่พอมาเซตที่สาม ทีมลินนาแฮนกลับปิดเกมได้ก่อนด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะคะ ก็เลยทำให้ลินนาแฮนกลายเป็นผู้กำชัยชนะไปวันนี้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เซต แล้วก็จะมีภาพสวยๆที่นุศรา ต้อมคำใช้มือเดียวเซตบอลที่สอง นึกว่าจะเซตแต่ว่าหลอกฝั่งเฮนส์งง แล้วก็ผลักเบาๆลงไปเลยสำหรับโปรแกรมครั้งต่อไปนะคะ ก็จะแข่งวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ เวลา หกโมงเย็นของอเมริกา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ